หัว
สวัสดีจ้า มื้อนี้แนนซี่ จ้วดจ้าดสิพาพี่น้องมากินยำสาหร่ายค่ะ เบิ่งพี่น้อง ยำสาหร่ายวากาเมะ แช่น้ำไว้แล้วนะคะ 10 นาที แช่น้ำไว้ 10 นาที
เออ ยำ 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 เออ ยำ
แช่น้ำไว้ก็ออกมายำเลยค่ะ ยำกับราดน้ำจิ้มธรรมดานี่แหละค่ะ แบบหลาย แช่น้ำไว้แล้ว 10 นาที ขึ้นอืดเอง คราวเดียว บ่ได้แช่หลายเลยค่ะ แช่สี่ห้าเส้น หกเส้น นี่นะ สาหร่ายวากาเมะ กรอบๆ ค่ะ พุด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  เอาน้ำออกก่อน นี่จ้า สาหร่ายวากาเมะ แม่นบ่ล่ะ บ่จักชื่อมันดอก มีตู้ เอาน้ำจิ้มฮาดเลยค่ะพี่น้อง ลมก็จะไม่ลม
ลูกเบิ่ง เบิ่งนะมา เอาลูกจะเหี่ยวมึง โอ้ย
น้ำจิ้มฮาดไปเลยค่ะ งาขาว ฮาดหน่อยหนึ่ง นี่จ้า ยำสาหร่ายวากาเมะกินได้เลยค่ะ แช่น้ำ 10 นาที น้ำจิ้มราด แซ่บ อ่อนดี แต่ว่ากินนานๆ มันจะอืดนะคะ เดี๋ยว ช่วยด้วยสาหร่ายอันนี้ก่อน สาหร่ายผง อะไร กระเทียม นี่จ้า โรยเรียบร้อย โรยสาหร่ายผงหอมๆ มาก สาหร่ายผงกับงา โอ้ย ยังไม่ล่ม ยำ ยำ กรอบ ถ้าเอาไปแบบใส่แกงจืดนี่ ต้มจืดสาหร่าย ก็สิแซ่บเด้ ต้มจืดสาหร่าย สิต้มมื้ออยู่จักมื้อ อันนี้เฮายำมื้อซื่อๆ แล้วก็เฮาใส่น้ำเผ็ดอย่างเดียว ต้มจืดแล้วก็ยำเนี่ยค่ะ แล้วก็กินนี่คือกินกับตำบักหุ่งก็สิแซ่บนะ แบบเนี้ย แล้วมันแบบกินกับเนื้อย่างเว้ย ไปกินกับต้มแบบต้มเนื้อย่างนะ ต้มครับพี่น้อง ด้วยน้ำจิ้ม แนะนำจะกินได้ค่ะพี่น้อง ตอนกินอะแซ่บ กินแบบอื่นไม่ออก คือล่มใช่ปะ สาหร่ายนี่มันเป็นแผ่นใหญ่ๆ นี่ค่ะ มันยากหลาย